โอ้น่าทานผมเอาแก้วหนึ่งด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ
สตรอเบอรี่นะครับ
กินฮอทดอก
นี่ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
ตาลอยแก้วได้ค่ะ ตาลลอยแก้วค่ะ
ตาลลอยแก้ว
25 บาททำเองค่ะอ่อนๆรับรอง
อื ม น่าทาน
หนึ่งแก้วค่ะ
เท่าไหร่คะ
20 บาทค่ะ
อันนั้นนะครับ
อันนี้มะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ยค่ะมันเหลือลูกเล็กๆแล้วถุงละ30 บาทค่ะเกือบ2 โลนะคะ
อืม
แต่อร่อยนะคะ
แก้วเขามีเอาไหมล่ะ เอาก็เอา อร่อย
กินรถไปจอดที่นั่น
อืม
มันแก่แต่ว่าลูกมันเล็ก มีมา
ของพี่ด้วยนะ
สองแก้วค่ะ
ของแกเหรอ
ค่
อืม
ว้าย
ะ
นึกว่าไม่ใส่
อืม
ตายแล้
ขอบคุณมากค่ะ
วจะไม่จ่ายให้กันอีก
ขอบคุณนะคะ
<laughs>
นั่งกินตรงไหน
นี่มีเก้าอี้นั่งได้เลยค่ะเก้าอี้ว่างๆเนี่ยนั่งได้หมดเลย
นี่ครับน่าทานไหมครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สองไม้
ค่ะไม้ละ5นะคะ
เอาสี่ไม้ก็ได้
เอาอันนี้อันนี้
อันนี้อันหนึ่ง
ค่ะ
หนูไม่ใส่น้ำจิ้มอะ
ใส่เดี๋ยวใส่ถุงหรือใส่
ใส่ถ้วยก็ได้
ถ้วยนะ
เพราะหนูไม่ใส่น้ำจิ้ม
ค่ะ
ซาลาเปาไส้หวานหรือ
ไส้หวานแล้วก็ไส้เค็มไส้ครีมมีสามไส้ค่ะ
เอา
ไส้หวาน
ไส้หวาน ลูกหนึ่งนัวไหม
อันนี้สองอันนะคะ
สี่
สี่
ผมเอานี้ชิ้นหนึ่ง
ราดน้ำจิ้มชิ้นหนึ่งนะคะ
ครับ
อันนี้ไม่ต้องราด
เลี้ยงอะไร
อ้าว สวัสดีครับ กินมาในรถ กินอะไรป้าแจ๋ว
ชมดอกไม้แล้วก็หาเติมพลังต่อ
ข้าวยัง
อันนี้ราดน้ำจิ้มไปเลยนะคะ
ค่ะ
แยกถ้วยนะคะ
แยกถ้วย ราดไหมไม่ราด
ของพี่ราดไปเลยหนูกินอัน
หนูกินได้ไหมหนูกินไหม
ราด
นี้หนูกินอันนี้
อ๋อ
ค่ะ เอาเป็นน้ำจิ้มไก่หรือลูกชิ้นดีไก่ไก่นะคะ
ลูก อ่าครับ
แตงกวาค่ะ
ผสมได้ไหมคะน้ำจิ้ม
ได้
พอแล้วค่ะ
<laughs> ฉ่ำดีจังเลย <laughs> แตงกวาไหมคะ
<laughs> ค่าด้วยครับด้วยครับ
นะคะ ต้องกินกับแตงกวาแตงกวาใหม่ๆค่ะแตงกวาจากสวนจากไร่
ครับ
นั่งด้านในได้เลยนะคะ
ครับ
ขนมจีบซาลาเปาไหมคะ
เอาซาลาเปา
เอาชิ้นหนึ่งไส้หวาน
ซาลาเปานะคะ
ไส้หวาน
อันนี้25ค่ะอันนี้20 เป็น45
วางก่อน ครับ
รวมซาลาเปายังคะ
45ซาลาเปาเอาไส้อะไรคะ
ไส้หวาน
ไส้หวาน
ไส้หวานไส้หวานลูกละ10เอากี่ลูกคะ
เอาลูกหนึ่งค่ะ
พอเหรอคะลูกเดียว
กินคนเดียว
กินหลายอย่างแล้ว
ท้องจะแตกแล้ว
อืม เขามีอะไรนู่นด้วยนั่นน่ะ
ด้านในมีโต๊ะนั่งได้เลยนะคะ
ครับ มีส้มตำก็มี
เมื่อกี้25 20อันนั้น30 30กับ25เป็น55นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถือได้ไหมคะ
ได้
ไปส่งไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs>
ได้ขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว โอ้ย ส้มตำก็มีครับ ส้มตำครับ
ตัวนี้ก่อน
โอ้
ของยาย
โอ้ บรรยากาศครับ นั่งในสวน ว้าว บรรยากาศดีจังเลย
แขวนเปนอน
แขวนเปนอนครับ อุ้ย โอ้ย น่าทานไหมครับเนี่ย
เหรอ
โอ้ โอ้ น่ากินมาก
คนใช่ไหม
บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศร่มเย็นมากเลยครับ